สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 20 อันดับเกมมือถือที่ดีที่สุดนะสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผม โอเค let's go เกมอันดับที่ 20 One State RP Life Simulator ครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่เลยนะ ซึ่งเกมก็คือมาแรงมากๆเลยนะ คือในเกมนี่คือจะมีระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพสวยมากเลยด้วย ซึ่งที่สำคัญในเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมเกมนี้ ซึ่งในเกมนี่คือแบบค่อนข้างกว้างนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้ก็นี่เลยครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 19 Call of Duty Warzone Mobile ครับผม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยรอคอยเกมนี้อยู่ใช่ไหมต้องบอกว่าคนสนใจเกมนี้คือเยอะมากๆเลยนะ แต่พูดถึงเกมใน Battle Royale ที่กำลังมาแรงก็นี่แล้วครับผม และเป็นเกมที่มีระบบครบเครื่องน่าสนใจมากๆเลยด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้จะมีตัวละครหลายตัวให้เราเนี่ยเลือกเล่นมากๆครับผมที่สำคัญในเกมเนี่ยเราเองสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ คือเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจาก PC มาก่อนครับผม แต่ว่ากำลังจะลงมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตแล้วก็เล่นนะอลังการการสร้างมากเลย เกมอันดับที่ 18 Honor of Kings ครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวกราฟิกอลังการการสร้างแล้วก็เกมแนวต่อสู้แบบมันจัดจ้านก็นี่เลยนะ ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆเลยนะ เกมนี้เป็นเกมแนว ARPG ครับผมทำให้เราสามารถบุกตะลุยต่อสู้กับเหล่ามอนได้อย่างดุเดือดเลยนะ สำหรับใครที่ได้เกมแนวมันก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่มีระบบครบเครื่องมากๆด้วย ที่สำคัญในเกมนี่คือภาพสวยจัดจ้านมากๆเลยนะอีกทั้งยังเกมนี่คือ map จะกว้างใหญ่มากๆเลยนะเพราะเป็นเกมแนว Open World ด้วยที่สำคัญในเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้เกมมาต่อสู้มันๆก็นี่เลยครับผมแน่นอนในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ เกมอันดับที่ 17 The Division Mobile ครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจแล้วก็มีคนเล่นเยอะพอสมควรนะ ซึ่งเกมนี่คือเดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมแต่ว่ามาลงมือถือเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมแล้วก็จะมีอาชีพให้เราเนี่ยเล่นด้วยนะ ซึ่งภายในตัวเกมคือจะมีระบบครบเครื่องมากๆคือจะมีภารกิจอะไรอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆเลยนะ ที่สำคัญในเกมอย่างที่บอกครับผมเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมก็คือจะมีระบบครบเครื่องแล้วก็จะมีลูกเล่นพอสมควรนะภาพก็สวยด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้แล้วก็ต่อสู้รับภารกิจไปเรื่อยๆก็นี่เลยครับผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะต่อสู้กับบอสอะไรฮีเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ เกมอันดับที่ 16 Fortnite Mobile ก็ผม ถ้าพูดถึงเกมใน Battle Royale ก็ต้องเอาเกมนี้ติดมาใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผม แต่ว่าตอนนี้มาลงมือถือแล้วนะแน่นอนว่าเกมนี่คือเปิดมาหลายซีซั่นแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมใน Battle Royale นะคือ gameplay เนี่ยคือน่าสนใจมากๆก็ผมคือเราสามารถใช้เรื่องต่างๆในเกมได้นะซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้เล่นกับเพื่อนก็ได้ก็ผมคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเกมนี้ตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคือเราสามารถใช้ทักษะในการเล่นได้เพราะว่าเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นในการเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบ Fortnite อยู่แล้วแล้วก็อยากเล่นบนมือถือก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยนะตัวละครเยอะมากๆด้วยครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 15 Mission Evo ก็ผมสำหรับใครที่รอคอยเกมนี้นะคือต้องบอกว่าตอนนี้เกมได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะ ซึ่งเกมก็คือเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่ภาพสวยแล้วก็มีระบบครบเครื่องมากๆครับผม ซึ่งเกมก็คืออัปเดตมาไกลมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์ได้อยู่แล้ว คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมภายในเกมนี่คือเราสามารถฟาร์มมาของตามเมืองร้างต่างๆได้ คือจะมีภารกิจ mission ต่างๆมากมายเลย ในเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็นี่แล้วครับผม ซึ่งภายในตัวเกมมันคือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆแล้วผมคือเราสามารถสำรวจได้นะภาพก็สวยด้วย ในเกมนี่คือจะมีทั้งเหล่าสัตว์ป่าแล้วก็เหล่าซอมบี้ซอมบี้เนี่ยคือโหดมากๆเลยนะและเราเนี่ยต้องระวังผู้เล่นคนอื่นอีกด้วยครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็นี่เลยนะเกมนี่คือต้องบอกเราน่าเล่นมากๆเลยนะเป็นระบบครบเครื่องมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเช่นไหนครับผม เกมอันดับที่ 14 Rainbow Six Mobile ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมในยิงปืน หรือว่าอยากได้เกมใน FPS มาใหม่ก็นี่เลยนะ ต้องบอกว่าเดิมทีในเกมนี้เป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือลงมือถือแล้วนะ คือเราต้องลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ด้วย คืออาวุธก็เยอะมากๆเลยนะสำหรับใครชอบในเกมยิงปืนถ้ามีลูกเล่นเยอะๆก็นี่แล้วก็ผมเกมนี่คือเราสามารถเล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้ภาพก็สวยมากเลยด้วยในเกมนี้สำหรับใครชอบในเกม FPS หรือว่าเกมยิงปืนที่มันอลังการการสร้างก็นี่แล้วก็ผมภายในเกมคือจะมีลูกเล่นเยอะแล้วก็จะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะเล่นกับเพื่อนได้ครับผม เกมอันดับที่ 13 Payday Crime War ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมใน FPS หรือว่าเกมในยิงปืนมากกว่าก็นี่เลย ซึ่งในเกมนี่คือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้มากๆก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้เปิดตัวมาใหม่นี่คือน่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็ผมหรือว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้เหมือนกันคือเราสามารถเจอคนอื่นได้ก็ผมภายในตัวเกมคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมปล้นแบงก์ก็นี่แล้วก็ผมจะมีอาวุธอะไรอย่างให้เราเนี่ยเลือกใช้ครับผมลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยสำหรับใครสนใจต้องบอกว่าเกมนี้เดิมทีเนี่ยเป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนนะมาลงมือถือแล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 12 Deer Simulator <laughs> Future World ซึ่งสำหรับใครที่ได้เกมฮาๆมากกว่าอยากเล่นแก้เครียดหรือว่าเอาเกมเล่นเอาฮาเดียวก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี้เราจะได้สมบาทเป็นกวางครับผมเป็นกวางที่โคตรเท่เลยนะ <laughs> โคตรเจ๋งในเกมนี้คือเราจะได้เอาฮาในเมืองนี้อย่างเดียวครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี้คือจะมีเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์ชนิดต่างๆคือเต็มไปหมดแล้วครับผมคือเราจะได้ใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างเสรีเลยนะ <laughs> นี่ซึ่งแน่นอนเกมนี้คือเป็นเกมที่เล่นเอาฮาเดียวครับผมคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะที่สำคัญต้องบอกกันว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นเอาฮาได้คือเล่นในเวลาว่างได้ก็นี่นะครับผมเมื่อไหร่ก็ตามที่สัญญาณเน็ตหายหรือว่าไม่มีเน็ตก็สามารถหยิบเกมนี้ขึ้นมาเล่นได้เพราะเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นเอาฮาเดี๋ยวก็ได้ครับผมเป็นเกมที่โคตรฮาเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี้คือไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้นะ เกมอันดับที่11 Century Age of Ashes ครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดเลยก็นี่แล้วครับผม ซึ่งเกมนี่คืออลังการงานสร้างมากๆเลยนะเพราะในเกมนี่คือเราจะได้ขี่มังกรแล้วก็ต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นอื่นครับผม <laughs> โคตรเจ๋งเลยนะซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นอื่นอย่างที่บอกครับผมคือเดิมทีในเกมนี่มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนนะแต่ว่าตอนนี้มีบนมือถือแล้วก็เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลย ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้อยู่แล้วครับผมคือเราสามารถขี่มังกรแล้วก็ต่อสู้กับแบบมันดุเดือดเลยนะ ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ขี่มังกรต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นอื่นอยู่แล้วนะคือในเกมนี่คือจะมี skill ให้เราใช้ด้วยครับผมคือ skill เนี่ยอลังการการสร้างมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกกับผมคือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้จะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆแล้วครับผมแต่ใครจะได้เกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งนะเพราะเกมนี่คือน่าเล่นจัดจ้านแล้วก็อลังการการสร้างมากๆแล้วครับผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 10 Garena Unbound ครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดที่มันน่าเล่นในระบบครบเครื่องก็นี่เลย ต้องบอกกันว่าสำหรับใครที่รอคอยเกมนี้อยู่ ตอนนี้เกมได้เปิดบริการแล้วนะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วครับผมภายในตัวเกมคือมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นมากๆเลยนะ คือแน่นอนว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยครับผม ต้องบอกกันว่าเกมนี่คือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆไม่ใช่แค่เราต้องเอาชีวิตรอดแล้วว่าครับของแค่เดียวนะ จะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยภายในตัวเกมเนี่ยคือภาพสวยมากๆเลยนะ ที่สำคัญในเกมนี้เป็นเกมภาษาไทยด้วยครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราสามารถติดเครื่องไว้ได้นานๆได้ก็นี่แล้วครับผม อย่างที่บอกเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้อยู่แล้วนะ เข้ามาในเกมนี้ก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นเต็มไปหมดแล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชิญในก็เล่นนะ เกมอันดับที่ 9 World of Warships Legends ก็ผมได้หลายคนที่อยากได้เกมแนวสงครามก็นี่เลยนะ ซึ่งนี่เป็นเกมสงครามทางน้ำก็ผมคือเราจะได้บังคับเรือขนาดใหญ่เลยนะคือไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นก็ผม ซึ่งเกมนี่คือเราจะได้บังคับเรือรบขนาดใหญ่ก็ผมคือเรือรบของเราเนี่ยสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายอย่างเลย คือเราสามารถสั่งการอาวุธของเราเนี่ยไปโจมตีอีกฝ่ายได้นะเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมซึ่งเกมนี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยและนำมันอย่างเดียวก็ได้นะต้องบอกว่าเกมนี้สำหรับใครที่ชอบในเกมสงครามทางน้ำอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเราสามารถอัปเกรดเรือต่างๆของเราได้นะ เกมอันดับที่ 8 FIFA Mobile ก็ผมหลายๆคนบอกว่านี่จะได้เกมแนวฟุตบอลบ้างอะมีไหมเนี่ย <laughs> นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมฟุตบอลเนี่ยคือจะมีหลากหลายเกมมากไม่ว่าจะเป็น PES หรือว่า Dream League ก็ผมคือจะมีอีกหลากหลายเกมเลยคือเลือกได้ตามแบบที่ชอบเลยนะ แต่ว่าเกมนี้คือเราสามารถสร้างทีมในฝันของเราได้ก็อยากให้นักเตะคนนั้นคนนี้มาอยู่ในทีมเราอะไรอย่างนี้เราสามารถเปิดหาเราซื้อนักเตะได้อะไรอย่างนี้นะเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมต้องเชื่อในนักเล่นนะสำหรับใครชอบในเกมฟุตบอลอยู่แล้วก็นี่เลยคือจะเล่นมากๆเลยนะ คือจะมีหลากหลายโหมดแข่งขันให้เราได้เล่นด้วยสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมฟุตบอลที่เราสามารถติดเครื่องไว้ได้นานๆได้ก็นี่แล้วก็ผม ภาพก็สวยด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อในนักเล่นนะ เกมอันดับที่ 7 Jobless Life ครับผมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งนะสำหรับใครที่ชอบในเกมใน GTA หรือว่าอยากได้เกมแนวจำลองการใช้ชีวิตก็ลองดูเกมนี้ได้ครับผม ซึ่งเกมนี่คือเราจะได้ใช้ชีวิตเป็นคนหนึ่งครับผมที่ว่างงานและเราเนี่ยคือต้องใช้ชีวิตอยู่ในตัวเมืองครับผมคือเราต้องดิ้นรนแล้วก็หางานให้ได้อะไรอย่างงี้นะเพื่อเราจะได้นำเงินมาเนี่ยมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆครับผมซึ่งเกมนี่คือเราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะต้องบอกว่าเกมนี้คือไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้นะสำหรับใครที่มีมือถือสเปคกลางๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วครับผมเกมนี่คือจะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆเลย ภาพก็สวยด้วยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะคือภาพก็สวยด้วย คือเราจะได้ใช้ชีวิตเป็นคนหนึ่งที่กำลังตามหางานแล้วก็เอาชีวิตรอดในตัวเมืองให้ได้อะไรอย่างนี้นะเป็นเกมที่มีในเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์นะไม่ต้องเชื่อไหนก็เล่นได้ครับผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 6 Car X Street ครับผมถ้าพูดถึงเกมที่ดีที่สุดแล้วก็เกมที่คุณมีในเครื่องก็ต้องพูดถึงเกมนี้ใช่ไหมซึ่งนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมเป็นเกมแข่งรถที่แหวกแนวมากๆเลยนะ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยคือแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเราสามารถอัปเกรดรถของเราได้หรือว่าแต่งรถของเราได้นะ แต่ว่าความเจ๋งของเกมนี่คือเราจะได้อยู่ในตัวเมืองอะไรอย่างนี้และแบบเนี่ยค่อนข้างกว้างใหญ่ด้วยเพราะนี่คือเกม Open World ครับผมคือเราไม่จำเป็นต้องแข่งรถอย่างเดียวนะคือเราสามารถขับรถเล่นไปไหนก็ได้ที่สำคัญในเกมนี้ ภาพสวยมากๆเลยนะ แล้วก็มีความสมจริงมากๆด้วยนะ คือเราไม่ใช่แค่แข่งรถอย่างเดียวก็ผมคือเราต้องเติมน้ำมันรถของเราด้วย ไม่จำเป็นต้องแข่งรถก็ได้ คือขับรถเล่นตามเมืองก็ได้นะ เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆ แล้วก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมที่อลังการการสร้างมากๆเลยนะ ต้องใช้มือถือมีสเปคระดับหนึ่งครับผมสำหรับใครสนใจเนี่ย เกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ เกมอันดับที่ 5 Box Crime Sandbox Pixel RPG ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมา GTA แบบ Sandbox เนี่ย นี่แหละก็ผม <laughs> ซึ่งเกมมันคือได้เรื่องมากๆเลยนะ คือเราจะได้สมบทบาทเป็นตัวละครในเกมนี่คือความเจ๋งเนี่ยคือเราสามารถเล่นเป็นอาชีพได้ด้วยนะ จะมีอาชีพให้เราเล่นด้วยครับผม ซึ่งเกมมันคือแน่นอนเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยสำหรับใครอยากได้เกม GTA แบบแนวพิกเซลก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะภายในเกมคือเป็นเกมใน roleplay ด้วยครับผมคือเราสามารถเล่นกับคนอื่นได้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบเลยนะภายในเกมมันคือจะมีอาวุธหรือว่าลูกเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ เกมอันดับที่ 4 Shadow Fight Arena ครับผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมาต่อสู้เนี่ยมันๆมีไหมเนี่ย <laughs> นี่แหละครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี่เปิดมานานพอสมควรแต่ว่าเกมนี่คนเล่นยังเยอะมากๆอยู่นะ ซึ่งเกมมันคือเป็นเกมต่อสู้แบบแนว Arena ครับผมคือเราสามารถเล่นหมดอันดับได้นะ คือเป็นเกมต่อสู้ที่เราสามารถเลือกตัวละครที่เราชอบได้ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถหรือว่าใช้อาวุธไม่เหมือนกันนะ จะมี skill หรือว่าท่าไม้ตายให้เราใช้ด้วยครับผม ซึ่งภายในเกมมันคือจะมีโหมด Arena ด้วย คือเราสามารถไต่ rank ได้ครับผม คือเราสามารถเจอกับคนอื่นได้ในโหมดออนไลน์อะไรอย่างนี้เลยนะ เจ๋งมากๆเลย ซึ่งเกมมันคือตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมมาต่อสู้แบบมันดุเดือดอยู่แล้วก็นี่เลยครับผม ซึ่งนี่เป็นเกมมาต่อสู้ที่มันดุเดือดมากๆเลยนะ คือต้องบอกว่าเกมนี้คือจะมีหลากหลายภาคมากๆครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมคนเดียวมากกว่าอยากต่อสู้กับ AI ก็จะมีอีกภาคหนึ่งแต่ว่าสำหรับใครอยากแบบเจอคนเป็นๆก็อยากต่อสู้กับเพื่อนคนอื่นก็นี่แล้วครับผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้คือภาพสวยมากๆเลยนะ เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะ เกมอันดับที่3 Dirty Revolver <laughs> ซึ่งนี่เป็นเกมแนวคาวบอยก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากได้เกมแนวคาวบอยมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งนี่เป็นเกมคาวบอยที่น่าเล่นมากๆเลยนะคือภาพสวยมากๆแล้วก็ผมคืออารมณ์คล้ายเกมแนวที่มีเรื่องคือเราเนี่ยต้องเล่นตาม chapter ไปเรื่อยก็ผมไม่ว่าเราเนี่ยคือต้องต่อสู้กับเหล่าผู้รุกรานต่างๆอะไรอย่างงี้คือเราเนี่ยต้องต่อสู้แล้วเอาชีวิตรอดให้ได้นะสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวคาวบอยที่ภาพสวยจัดจ้านก็นี่แล้วก็ผมแต่ชอบในเกมแนวคาวบอยอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยต้องบอกว่าเกมนี้คือสามารถติดเครื่องไว้ได้เอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะเพราะเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะภาพสวยมากๆเลย เกมอันดับที่2 Farming Simulator 2023ครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้สำหรับใครที่ชอบในเกมมาทำฟาร์มหรือว่ากำลังมองหาเกมมาทำฟาร์มที่มีระบบครบเครื่องน่าเล่นแบบจัดจ้านก็นี่เลย ซึ่งเกมนี่คือไม่ใช่แค่เกมที่เราต้องปลูกผักหรือว่าเลี้ยงสัตว์อย่างเดียวนะคือเกมนี่คือจะมีระบบครบเครื่องมากๆครับผมคือตั้งแต่ปลูกพืชหรือว่าการดูแลพื้นดินต่างๆหรือแม้กระทั่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตคือเราสามารถทำได้หมดเลยนะที่สำคัญเนี่ยคือเราสามารถส่งออกได้ด้วยแล้วก็มาพัฒนาฟาร์มของเราครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมมาทำฟาร์มอยู่แล้วแล้วก็อยากได้เกมแนวที่มีระบบครบเครื่องก็นี่แล้วก็ผมจะมีลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะแต่ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีนะต้องเสียเงินในการซื้อครับผม เกมอันดับที่ 1 Roblox สำหรับใครที่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีหรือว่ากำลังมองหาเกมที่เราสามารถเล่นเอาฮาได้ไม่ต้องคิดอะไรมากก็นี่แล้วก็ผมซึ่ง Roblox นะคือต้องบอกกันว่า Roblox นะคือเราไม่แค่เป็นแพลตฟอร์มครับผมคือเราสามารถเข้าไปในนั้นได้ แล้วก็เลือกเกมที่เราชอบได้เลยเพราะในนั้นจะมีเกมอีกหลากหลายแนวครับผมจะมีเกมให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะคือแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย ซึ่งจะมีลูกเล่นหรือว่าจะมีเกมให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะในนั้นเนี่ยแต่ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็สามารถเล่นได้ครับผมสำหรับใครที่มีมือถือสเปคกลางๆหรือว่ามีมือถือสเปคน้อยก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะแน่นอนเกมที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมหรือว่าเราสามารถหาเพื่อนในเกมก็ได้เหมือนกันนะจะมีลูกเล่นต่างๆเยอะมากมายเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตเล่นนะภาพสวยมากๆเลย โอเคคลิปไม่ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเกมเจ๋งๆอยากแนะนำเราบ้างก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะจะขอบคุณมากๆนะครับผมหรือว่าถ้าอยากได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย ที่สำคัญเนี่ยคือเกมยังไม่จบแค่นี้นะถ้าคุณบอกว่าโอ้อยากได้เกมเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมจะมีเกมมาเล่นอีกเพียบเลยนะรอให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูครับผมสำหรับคลิปนี้จากคลิปหน้านะหาเกมได้เพิ่มเติมได้เลยจะมีเกมหลากหลายแนวแล้วครับผมขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูนะกดดูคลิปต่อไปได้เลย เจอคลิปหน้านะ